ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด บริษัทฟาติมาบรอดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะเอยังนั่งสนทนาอยู่กับศาสตราจารย์เดชาวราชุนค่ะอาจารย์ขาเมื่อสักครู่อาจารย์เล่าให้เราฟังถึงว่าความแตกต่าง
ก็จะเล่าต่อว่า
ค่ะ
พออาจารย์ให้ทำงานเนี่ย แล้วอาจารย์ไม่ค่อยมามีโอกาสได้ดูงานเราเนี่ยเราก็เหมือนกับว่าเราเป็นอิสระในการที่จะทำอะไรก็ได้
ค่ะ
นะ
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะทดลองเทคนิคนะก็คือเทคนิคในงานภาพพิมพ์เนี่ย มันเป็นเทคนิคใหม่ทั้งหมดที่เรายังไม่เคยทำ เพราะฉะนั้นแต่ละรูปแบบของเทคนิคที่เราต้องเรียนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็เหมือนกับเป็นการเริ่มต้นใหม่ทุกทุกครั้งนะ ก็คือเป็นการค้นหาแนวทางตัวเอง แต่สิ่งที่ดีอย่างนึงก็คือว่าการทำงานภาพพิมพ์เนี่ยมันไม่ต้องใช้ฝีมือมากเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเทคนิคที่เราไม่สามารถจะคุมให้มันเป็น
ค่ะ อือฮึ
งานฝีมือได้จริงๆนะมันก็จะมีเรื่องขององค์ประกอบ composition อะไรเนี่ยนะเข้าไปอยู่มาก
ค่ะ
ผมก็เลยได้มีโอกาสทำเต็มที่นะฮะอย่างน้อยก็เทคนิคละประมาณ 40-50 ชิ้นที่ได้มีโอกาสได้ทำทดลองไปเรื่อยๆทดลองจนกระทั่งไอ้สิ่งที่มันอยู่ข้างในเราเนี่ยมันออกมา
เหมือนกับลองไปเรื่อยๆทดลอง อืม
ก็คือเราไม่ต้องสร้างรูปที่มันเป็น งานฝีมือที่มันต้องเสียเวลาในการที่จะมานั่งวาดเวอร์อะไรเงี้ยแล้วก็ใช้เทคนิคเข้าเป็นเพราะฉะนั้นไอ้การทำงานศิลปะเนี่ยมีสองแบบ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แบบหนึ่งเทคนิคนำความคิด
อืม
อีกแบบหนึ่งความคิดนำเทคนิค เทคนิคนำความคิดเนี่ยก็เราก็เห็นมีอยู่ทั่วไปเคยไปเวิร์กช็อปกับพวกศิลปินญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ใช้พวกสีน้ำ ที่เป็น หมึก India ink เนี่ยนะหมึกดำเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะเตรียมความพร้อมมีวางอะไรให้เรียบร้อยเลยเสร็จแล้ว เมื่อถึงเวลาทำเนี่ยเขาไม่ต้องคิดอะไรเลยเขาเอาน้ำลูบปั๊บเอาสี ดำสีดำอย่างเดียวมีดำมีเทามีอะไรปาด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 ไปส่งเดชแล้วก็วางส่งเดชแล้วก็วางวางวางก็เหมือนที่ตอนที่ผมทำ
ทำที่งาน50 ชิ้นส่งอาจารย์ค่ะ100 ชิ้นค่ะ
ไอ้กระดาษ ไอ้ 100 ชิ้นนั่นแหละนะ เมื่อวางเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาถึงจะเอามาดูว่ารูปนี้ควรจะเขียนอะไรเพิ่มเติมหรือว่าควรจะใส่โครงกรอะไรเข้าไป อันนี้คือเทคนิคนำความคิดเราทำโดยที่เราไม่ต้องคิดให้เทคนิคมันนำไป
อืม
ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือความคิดนำเทคนิคก็คือเราต้องคิดไว้ก่อนสเก็ตไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไร
ตีกรอบเอาไว้ก่อน
ตีกรอบไว้ก่อนเพราะในงานภาพพิมพ์การทำงานภาพพิมพ์เนี่ยมันจะต้องมีไอ้ส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญเพราะว่ามันจะต้องมีแบบแผนมีการวางแผนงานว่าควรจะมีขั้นตอนยังไงมันถึงจะพิมพ์ออกมาแล้วสำเร็จ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
และงานของอาจารย์ล่ะคะพอมาเรื่อยๆพอปีสี่
ก็ใช้เทคนิคนำก็คือรูปแบบเทคนิคเนี่ยเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
อือฮึ
แต่ว่าเรื่องขบวนการในการทำเนี่ยเราต้องคิดวางแผน
ค่ะ
เพราะนั้นทำให้อาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบอยู่พอสมควร
หมายถึงอาจารย์คิดแล้วว่าโอเคจะเอาอันนี้นะแล้วก็เหมือนกับวางแผนให้ดีแล้วก็มา
แต่เวลาคิดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่คิดซะเลยนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็ไปทำลงในเฟรมเลยไม่ใช่เราก็สเก็ตแต่การสเก็ตเนี่ยเพียงแต่สเก็ตความคิดที่มันเพียวๆออกมาเป็นเส้นเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
นะสเก็ตแค่เป็นโครงสร้างของเส้นนอกนั้นเนี่ยเราก็ไปผจญภัยเอาในความจริง ก็คือไปทำกับที่จริงกับจากของจริงเลยนะ
อืม
อันนี้ก็เลยทำให้พอเรียนจบเนี่ยจบปี5เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้รางวัล
อาจารย์ได้เกียรตินิยมอันดับสองเลยนะอาจารย์
ได้เกียรตินิยมด้วยแล้วก็ได้รางวัลศิลปกรรมแห่งชาติ
ค่ะ
ครั้งแรกนะ
อ๋อค่ะ
ครั้งสองครั้งเลยได้รางวัลเหรียญเงินครั้งหนึ่งครั้งแรกได้เหรียญเงิน
อืม ค่ะ
ครั้งที่สองก็ได้รางวัลเหรียญทอง
อืม
นะฮะรางวัลที่หนึ่ง
ตอนนั้น ตอนอาจารย์รู้สึกไงคะ
ก
มั่นใจตัวเองแบบ
็รู้สึกว่า
100%ว่าถูกต้องแล้วมีความสุขแล้วอะไรแบบ
สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ตรงเนี่ย
ค่ะ
ประสบการณ์ตรงก็คือไม่มีใครเนี่ยมาคอยชี้แนะหรือคอยนำให้เราว่าเราจะต้องสร้างรูปอะไร เพราะนั้นก็เกิดความเชื่อมั่นว่า
ค่ะ
เราสามารถที่จะยืนอยู่บนตัวเองได้โดยที่ว่าเรามีความคิดเราเป็นหลัก
อืม
เป็นเพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นก็เหมือนเวลาเราทำงานศิลปะแล้วเราต้องการที่จะขายเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมีความคิดของคนซื้อเข้ามาอยู่ในตัวเรา
ค่ะใช่
เพราะนั้นความเป็นศิลปะเนี่ยมันก็จะไม่ 100% มันก็จะน้อยลง
มันก็จะน้อยลงใช่ค่ะ
น้อยลงจนกระทั่งเขาสั่งให้เราเขียนอะไรก็ได้ เราก็เขียนไปก็คืออันนั้นไม่เป็นศิลปะเลย
คือเรียกว่าไม่ได้เป็นงานของศิลปินท่านนั้นเลย
เพราะว่าเราเขียนตามใจคนอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้พอเราทำงานศิลปะคือเราต้องทำงานด้วยใจเรา
เป็นงานของเรา
100% เป็นงานของเรา
เป็นรูปแบบของเราค่ะ
แต่เมื่อเราทำให้เป็นศิลปะแล้วเนี่ยตามใจเราแล้วเนี่ยใครจะซื้อเราก็ยินดีขาย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้
อ๋อ
แต่ว่าไม่ใช่เราทำเพื่อขาย
อือ
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย TPI เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย TPI ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ TPI ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
ถ้าเราทำเพื่อขายเนี่ยความคิดของคนซื้อเนี่ยมันจะไปอยู่ในงานเราเต็มไปหมด
ว่าทำแบบไหนเขาถึงจะชอบแล้วเขาจะซื้องานเรา
มันต้องทำใส่สีชมพูทำให้สวยทำให้ดูรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเราไม่มีตรงนั้นนะ
อ๋อค่ะ แล้วพอ ค่ะ แล้วพออาจารย์จบแล้วอาจารย์
คือ
จบจากศิลปากรแล้ว
พอจบแล้วเนี่ยก็งงว่าจะไปเดินทางไหน
นั่นน่ะสิจะต้องเหมือนกับ make money และอาจารย์คิดยังไง
นะ เพราะว่าไอการที่เราได้มีโอกาสเรียนอยู่ที่นี่5 ปีเนี่ย
ค่ะ
แล้วเราก็เป็นคนที่แบบว่าอยู่กับตัวเองมาตลอด เพราะฉะนั้นเมื่อเราหลุดออกไปจากโลกตรงนี้แล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิ มันเป็นความจริงแล้วนะ
เราอยากเป็นศิลปินแต่ว่าก็คงเป็นไม่ได้
ทำไมถึงคิดว่าเป็นไม่ได้ล่ะคะอาจารย์
ที่ว่าเป็นไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาชีพที่เราไม่สามารถที่จะอยู่ได้
เหมือนกับสมัยนั้นยังเป็นอาชีพที่ไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวเองได้
เลี้ยงตัวเองได้ก็คือเรามีเป้าหมายเราว่าเราไม่ทำตามใจใคร เมื่อเราไม่ตามใจใครเนี่ย
ค่ะ
มันก็คงไม่มีใครมาชอบงานเรา เราคิดอย่างนั้น
อืม
เพราะนั้นเราก็คงจะอยู่ด้วยอาชีพศิลปินลำบาก
แล้วอาจารย์ทำไงอ่ะ
จริงๆแล้วไม่ชอบสอน เพราะว่าไม่ชอบพูด
อืม ค่ะใช่อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ค่อยพูดอยู่กับงานค่ะ
นะ แต่ว่า มันเป็นหนทางเดียวที่เราพอจะมีเงินมาใช้จ่ายได้
อ๋อ
นะ
ค่ะ
ก็เลยต้องยอมมาสอนการมาสอนใหม่ๆเนี่ยก็คือมาเขารับสมัครครูที่สำหรับมาสอน วิทยาลัยวิชาการก่อสร้างบางพลัดเนี่ยนะ
ค่ะ
ก็เลยมาสมัครเขาก็ให้สอนวาดเส้น สอนองค์ประกอบสอน textile design อะไรเงี้ยซึ่งเราเรียน
อืม
silkscreen มาแล้วก็
ค่ะ
สอนได้ระหว่างที่เราได้สอนเนี่ยเราก็คิดวิธีสอนเราว่าเราจะเอาประสบการณ์ที่เรามีอยู่เนี่ยให้กับเด็กได้ยังไง
อืม เหมือนอาจารย์คิดว่าอาจารย์จะสอนยังไงใช่ไหมคะ
เพราะนั้น จะสอนยังไงแล้วก็จะ ช่วยเหลือให้เด็กเนี่ยได้มีโอกาส ได้ความรู้ได้ยังไง
อือฮึ
แต่นี้เราไม่ใช่คนที่จะไปโปรโมชั่นให้เด็กเนี่ยมาเลือกให้เราสอน
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราคิดว่าเด็กคนไหนที่ศรัทธาหรือว่าอยากได้ความรู้ก็ให้มาหาเราเอง
อือฮึ
อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ว่าเราจะไม่ค่อยไปวุ่นวายอะไรกับใครเท่าไหร่
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนที่เราสอนเนี่ยเราก็สอนเต็มที่
ค่ะ
แต่เราก็สอนในแค่วิชาพื้นฐานซึ่งไม่ต้องใช้ความคิดอะไร
อือฮึ
ใช้ฝีมือใช้อะไรสอนวาดเส้นสอนอะไรแล้วก็สอนไปจนกระทั่งเรามีความเชี่ยวชาญที่จะ
อืม
เขียนขั้นตอนว่า
ค่ะ
มันควรจะรู้อะไรก่อนอะไรหลัง นะวิธีสอนนี่นะเพราะฉะนั้นอีกอย่างหนึ่งสมัยที่ผมเรียนเนี่ยที่ศิลปากรเนี่ย
อ๋อ อืม ค่ะอาจารย์
ตั้งแต่ปี1ถึงปี5เนี่ยเราก็ได้รับทุนมาตลอดเพราะเราเป็นเด็กขยัน
ค่ะ ค่ะ
นะ เข้ามาปี1เนี่ยก็ยกเว้นการค่าเราเรียนนะพอถึงปี4เนี่ยก็ได้รับทุนของ
ค่าเราเรียนค่ะ
กรมพระยานฤทธิ์นราธิวัฒติวงศ์เนี่ย
อืม ค่ะ
พอปี5ก็ได้รับทุนของหม่อมพันทิพย์บริพัตรนะซึ่งเป็นนักเรียนทุนคนแรกเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยพอตอนจบเนี่ยเราก็เลยคิดว่าเราจะใช้ทุนโดยการที่เราจะเลือกนักศึกษาที่เราสอนอยู่เนี่ยเรารู้ว่าเขายากจน
ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเรียนดีแต่นิสัยดี ใฝ่ดีเราก็ให้ทุนเข้ามาตลอด
อืม อือฮึ
นะเพราะนั้นระหว่างที่สอนเนี่ยเราก็จะดูไปคนไหนที่เขาขัดสนเราก็ช่วยเหลือเจือจุจานเข้าไปนะ ก็ ก็เป็นไปด้วยดีก็คือการสอนมา 40 ปีนะ
ตั้งแต่จบศิลปากรอาจารย์ก็
ตั้งแต่เกษียณก็สอนจนกระทั่งเกษียณเนี่ยอายุราชการก็
สอน
40 ปี เพราะนั้นในระหว่าง
ค่ะ
40ปีเนี่ย
อาจารย์ก็วาดรูปผลิตผลงาน
ก็ยังทำงานตลอดเลยไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์อะไรนะ
อือฮึ
ก็ทำงานไปสอนไปทำงานไปสอนไปก็สอนก็อย่างที่บอกก็คือเขาให้สอนอะไรก็สอนระหว่างที่สอนเราก็ให้ทุนให้อะไรนักศึกษา แต่นี้พอช่วงหลังๆเนี่ย
ค่ะเกิดอะไรขึ้นคะ
ไอ้สิ่งที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมาเนี่ยมันก็ส่งผล
ค่ะยังไงคะ
เช่นเป็นต้นว่าเมื่อปี 2523 เนี่ย
ค่ะ
ก็ได้ขอตำแหน่งทางวิชาการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
อืม ค่ะ
นะ ตอนนี้พอเราขอไปเนี่ย ทางผู้ใหญ่ก็เห็นว่างานเราเนี่ยไปแสดงต่างประเทศอะไรต่ออะไรเนี่ยเข้าเกณฑ์ เขาก็เลยขอข้ามขั้นให้
อืม
แต่ปรากฏว่าสมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีใครเป็นรองศาสตราจารย์หรอก หายไป3 ปีเขาก็ให้แค่ ผู้ช่วยศาสตราจารย์มา
พศ ค่ะ
เราก็ส่งต่อไปอีกเป็น
รศ
รองศาสตราจารย์นะอันนี้ก็เป็นผลจากผลงานที่เราได้ทำมาต่อเนื่องแล้วก็เวลาเราทำเสร็จปั๊บ
ค่ะ
เรามีโอกาสไปแสดงต่างประเทศ งานที่ไปแสดงต่างประเทศส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาพพิมพ์เพราะภาพพิมพ์ส่งง่าย
อ๋อใช่
ส่งไปแสดงม้วนๆไปก็ไปได้แสดงอะไรเงี้ยเขาก็ลงสูจิบัตรลงอะไรแต่อะไรเป็นเครดิตให้เรา
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ตอนนี้ในชีวิตราชการเนี่ยมันเมื่อปี 2526 เนี่ย
เป็นยังไงคะอาจารย์ ค่ะ
ก็เลยได้เป็นรองศาสตราจารย์ตั้งแต่ปีนั้นนะ
อือฮึ อืม
แล้วหลังจากนั้นนะก็เราก็ทำงานสร้างสรรค์ศิลปะมาพร้อมๆกับการสอน นะ
แสดงว่าอาจารย์สร้างงานศิลปะแล้วอาจารย์ไม่ได้หวังที่จะขาย
ไม่เคยมีความคิดเรื่องนี้เลยเวลาให้สัมภาษณ์กับใครเนี่ยก็บอกผมไม่แคร์ว่าใครจะดูงานผมรู้เรื่องไม่รู้เรื่องใครจะชอบหรือไม่ชอบไม่รู้ชอบแต่ว่า ผมรักงานผมรักงานผมทุกชิ้นที่ผมทำเพราะว่าทุกชิ้นเนี่ยมันเกิดจากความตั้งใจที่เราจะทำเพื่อความสุขเรา
อือฮึ
เพราะนั้นสิ่งที่เราทำมันก็เลยมีความหมายกับชีวิตเรา
อืม
มันก็เลยอยู่กับเรามาเยอะเลยทั้งเกือบทั้งหมด
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 2381 8388
ดินดีพืชโตไวใช้ปุ๋ยอินทรีย์ฮูมิก ปุ๋ย TPI เขียว สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน มีส่วนประกอบของกรดฮูมิก ช่วยให้ดินร่วนซุย พร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก ปุ๋ย TPI ม่วง สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีทั้งกรดอะมิโน กรดอินทรีย์ต่างๆ และฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นปุ๋ยอินทรีย์จากกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ TPI เขียวสูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์ TPI ม่วงสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืช มีวางจำหน่ายแล้วที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ปั๊มน้ำมัน TPI ร้านจำหน่ายปุ๋ยทั่วประเทศ และที่สำนักงานใหญ่อาคาร TPI Tower ถนนจันทร์ โทรศัพท์ 02 678 6888 หรือ 02 285 5090
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข
ในระหว่างช่วงปี 2540 40 45 นะ
ค่ะ
ก็ขอศาสตราจารย์
อ๋อ
ก็เลยได้มีโอกาสแสดงงาน
อือฮึ
ครั้งหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็ได้ศาสตราจารย์
อือฮึ
แล้วก็ปี 2547 นะก็ได้เป็นอาจารย์ดีเด่นแห่งชาติ
อือฮึ แล้วมาที่เป็นรางวัลเกียรติยศตอนปี 2550 ศิลปินแห่งชาติเนี่ยอาจารย์
ก็เป็นเรื่องที่ทางคณะกรรมการของกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขาเป็นผู้เลือกเข้ามา
ค่ะ อือฮึ
เขาก็เห็นว่าเราเนี่ยได้ทำประโยชน์ต่อสังคม
ค่ะ
ในแง่ของการ สร้าง สตูดิโอ
ค่ะ
แล้วก็ สร้างสรรค์งานศิลปะไว้เยอะ
อือฮึ
นะแล้วก็มีความแน่วแน่ในการที่เรา ทำงานศิลปะโดยไม่ เปลี่ย
อืม
นใจไม่ได้ทำมุ่งหวังเพื่อที่จะหาผลประโยชน์อะไร
อื ม
นะเป็นการ
ค่ะ
สร้างสรรค์โดยมีความแน่วแน่ในความคิดในการเป็นตัวของตัวเอง
ค่ะ อืม
อันนี้ก็คือเป็นต้นฉบับเป็นต้นแบบนะคือคนที่จะเป็นศิลปินแห่งชาติก็คือ
อือฮึ ค่ะจะต้องยังไงคะ
ต้องเป็นคนต้นแบบก็คือจะต้องเป็นคนที่ทำแล้ว
จะต้อง
ไม่เหมือนใคร
ต้องมี innovation อือฮึ
เป็นที่ยอมรับของคนในสายศิลปะด้วยกัน
ค่ะ
ว่าคนเนี้ย
อ๋อ
เป็นคนที่ทำ มีสไตล์เป็นของตัวเอง
อืม
มีแบบฉบับเป็นของตัวเอง
อือฮึ
ถึงได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติ
อ๋ออาจารย์คะสุดท้ายอยากให้อาจารย์จำกัด ความคำว่าความสุขของอาจารย์
คือคนเราทุกคนเนี่ยนะมันก็มีทั้งความสุขและความทุกข์
ค่ะ
ความสุขและความทุกข์เนี่ยบางคนก็อาจจะมีที่กาย บางคนก็อาจจะมีที่ใจ นะ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยมันประกอบด้วยกายกับใจนะ
ค่ะ
ถ้ากายไม่ดีใจดีเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราไว้วางใจได้
อ่ะ
ก็คือเราสงสารเราเห็นอกเห็นใจ
ค่ะ
แต่ถ้าคนกายดีแล้วใจไม่ดีเนี่ยน่ากลัว
ใจไม่ดี
เพราะเราไม่รู้ว่า
ค่ะ
เขาหน้าตาดีๆเขาแต่งตัวดีๆเนี่ย
อืมใช่ค่ะ
เขา
มองไม่เห็น
จะเป็นคนดีหรือเปล่านะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมมองอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าในความสุขของตัวเองเนี่ย ผมเป็นคนที่ ชอบทำอะไรกับตัวเองก็คือทำงาน ศิลปะ บ้านที่อยู่ทุกวันนี้ก็ปลูกเอง
ค่ะ
จ้างเขาขึ้นโครงมุงหลังคาตีฝ้าแล้วนอกนั้นเราก็ทำเองหมดแล้วอยู่มาจนถึงทุกวันนี้นะ
อือฮึ
แล้วทุกอย่างที่เป็นของใช้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเป็นอะไรต่างๆที่เราสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็ทำเอง กระเป๋า หมวกอะไรต่างๆ ทุกอย่างที่
เหมือนที่ตอนเด็กๆอาจารย์ชอบงานช่าง
ชอบงานช่างเพราะช่างเนี่ยได้สอนให้อาจารย์เนี่ย
ค่ะ
ทำงานช่างได้ทุกอย่าง
อื
นะฮะ
มค่ะ
อันนี้ที่สตูดิโอเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็ทำเองทำสวนทำอะไรเราอยากปลูกอะไรเราก็ปลูกเราอยากทำอะไรตรงไหนเราก็ทำ
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยคนที่จะมีความสุขได้เนี่ยก็คือความสุขที่อยู่กับตัวเองให้ได้
เหมือนอาจารย์สร้างความสุขด้วยตัวเอง
ถ้าเราอยู่กับตัวเองไม่ได้เนี่ยเราจะมีความทุกข์
ค่ะ
เพราะว่าเราจะต้องหาสตังค์ไปซื้อความสุข
อืม
อยู่ตลอดเวลา
อือฮึ
แล้วมันก็ไล่ตามความสุขไม่ทัน
อือฮึ
เพราะว่าพอตังค์หมดความสุขมันก็หายเราก็ต้องไปหาตังค์มาไอ้ที่มันมีปัญหากันอยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าคนเนี่ยมันไปหาความสุขกับสิ่งภายนอก
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้หาความสุขกับสิ่งภายใน
อืม คือเราไม่ได้สร้างความสุขด้วยตัวของเราเอง
เพราะนั้นผมเองเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
นะเพราะนั้นเวลาเราหาความสุขเนี่ยเราก็ทำในสิ่งที่เราอยู่กับตัวเองก็คือทำอะไรก็ได้เราไม่ปล่อยเวลาให้มันผ่านไปโดยไม่มีอะไรเกิดขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นทุกเวลาทุกนาทีเนี่ยมันเหมือนกับว่าเวลานอนเนี่ยบางทียังอยากจะบอกว่า
อือฮึ
เมื่อไหร่มันจะเช้าทุกทีเราจะได้ไปทำนู่นทำนี่
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเสียเวลาที่มานั่งมานอนอะไรเฉยๆอะไรเงี้ย
<chuckles> อืม
เพราะฉะนั้นอันเนี้ย คือทำให้เราไม่แก่ด้วย
ค่ะ
แล้วทำให้เรารู้สึกว่าเรานี่ไม่มีความเครียดอยู่ในชีวิตเราเลยเพราะเราจะไม่รับทุกข์อะไรจากภายนอกเข้ามาอยู่ในตัวเรา
ค่ะ อืม
ก็คือตัวเราเองเนี่ยเราก็พยายามดูแลตัวเราเองให้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วก็ความสุขที่มันเกิดขึ้นจากร่างกายเนี่ย มันอาจจะมีทุกข์อยู่บ้างเพราะว่าพอเริ่มแก่โรคมันก็มา
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่ใจเราเนี่ยมันยังเป็นเด็กมันยังมีความสุขอยู่ตลอดเวลาซึ่งอันเนี้ยเป็นความโชคดีของเราที่เราอยู่กับตัวเองได้และเรามีความสุขกับ
ค่ะ
สิ่งที่เราสร้างขึ้น
ค่ะอืม
อันนี้ก็คื ออยากจะให้ทุกคนเนี่ย หันมามองตัวเองว่า
อืม
ความต้องการของเราคืออะไร ถ้าเราต้องการสิ่งภายนอก
อืม
มันก็คือต้องการความสุขทางกาย
อืม ค่ะ
มันก็ต้องหาเงินมาซื้อ
หาเงินเยอะๆเพื่อที่จะซื้อ
แต่ถ้าเป็นความสุขทางใจเนี่ย
ค่ะ
เราหาได้ด้วยตัวเราเอง
โอ้ ท่านผู้ชมคะวันนี้ได้ข้อคิดและแง่คิดดีๆจากหลักในการดำเนินชีวิตของท่านศาสตราจารย์ เดชาวราชุนนะคะวันนี้ทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะเป็นอย่างมากที่ร่วมสนทนากับเราขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทเจริญเดคคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด บริษัทฟาติมาบอร์ดคาสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
การทำงานศิลปะเนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้เหมือนใครในโลกนี้
อืมอันนี้คือนิยามของอาจารย์ใช่ไหม
ก็มันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราทำมาเนี่ยแล้วมันบอกได้ว่า
ค่ะ อืม
เราสามารถแสดงความเป็นตัวตนของเราที่ไม่เหมือนใครในโลกนี้
อืม
เป็นเพราะว่าเรามีความมุ่งมั่นก็เหมือนอย่างเวลาเราทำงานศิลปะแล้วเราต้องการที่จะขายเนี่ย
ค่ะ อืม
มันมีความคิดของคนซื้อเข้ามาอยู่ในตัวเรา
ค่ะใช่
เพราะนั้นความเป็นศิลปะเนี่ยมันก็จะไม่ 100% มันก็จะน้อยลง
มันก็จะน้อยลงใช่ค่ะ
น้อยลงจนกระทั่งเขาสั่งให้เราเขียนอะไรก็ได้ เราก็เขียนไปคืออันนั้นไม่เป็นศิลปะเลย
คือเรียกว่าไม่ได้เป็นงานของศิลปินท่านนั้นเลย
เพราะว่าเราเขียนตามใจคนอื่น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมตอนนี้พอเราทำงานศิลปะคือเราต้องทำงานด้วยใจเรา
เป็นงานของเรา
100% เป็นงานของเรา
เป็นรูปแบบของเราค่ะ
แต่เมื่อเราทำให้เป็นศิลปะแล้วเนี่ยตามใจเราแล้วเนี่ยใครจะซื้อเราก็ยินดีขาย
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ แต่ว่าไม่ใช่เราทำเพื่อขาย